สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ HG Series Shin Godzilla 2 นั่นเองนะครับ ก็เซตนี้ก็มี 4 ตัวนะครับ ก็ เริ่มทะแม่งทะแม่งตั้งแต่เซต 2014 แล้วว่ามี 4 ตัว แล้วก็มา เซต Shin Godzilla อีกที่มี 3 ตัวนั่นนะ แล้วก็มาเซตนี้ มี 4 ตัว แต่ก็ยังดีครับ ถือว่า กาชาปองยังไปต่อได้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครับมาที่ตัวแรกของเซตนี้กันเลยนะครับ ก็คือ Godzilla ปี 2016 ร่างแรกหรือว่าร่างหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ มันจะดูแปลกๆใช่ไหมว่าทำไมเห็นแค่หาง ก็คือในหนังมันเห็นแต่หางจริงๆนะร่างหนึ่งร่างแรกเนี่ย ก็คือถ้าอยากเห็น ภาพเพิ่มเติมของมันแล้วก็ มันจะมีหนังสืออาร์ตบุ๊กสำหรับเจ้าชินก็อดซิลล่าเนี่ยอยู่ครับ ไปหาดูกันได้ครับ จะมีรายละเอียดต่างๆที่ในหนังไม่ได้เปิดเผยไว้ครับ ก็ ถือว่าทำออกมาสวยดีนะ น้ำเนี่ยมันเป็นเคลียร์เหมือนกับ คล้ายๆเคลียร์ใสๆอ่ะ ทำออกมาสวยดี รายละเอียดก็จะเป็นอย่างนี้เป็นหาง ก็อย่างที่ผมบอกไปในหนังมันเห็นแต่หางอย่างนี้จริงๆร่างแรก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโดยรอบกันครับ ครับ และนี่ก็คือรายละเอียดโดยรอบของ เจ้า Godzilla ปี 2016 นะครับ ร่างแรกก็คือมันคือหางของร่างแรกนั่นเองถ้าจะพูดอย่างนี้ ดูๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ลูกเล่นของมันผมว่าน่าจะอยู่ที่น้ำที่เป็นเคลียร์ใสๆมากกว่า มันทำออกมาสวยดี โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ มันคือหางของร่างแรกนะ ครับ และตัวต่อมาก็คือเจ้า Godzilla ปี 2016 ร่าง 2 นั่นเองครับ ก็ ร่างนี้จะเห็นชัดเลย ในหนังก็เห็นชัดเลย เราจะเห็นชัดตั้งแต่ร่าง 2 ขึ้นไปนะครับ ก็ ดีไซน์ออกมาได้น่ากลัวมากนะครับ Godzilla ตัวเนี้ย นี่ก็จะเป็นเหงือก ไว้หายใจ เพราะว่าร่างแรกนี่มันเหมือนจะอยู่ในน้ำ ใช่พอเห็นแต่มันเห็นแต่ตอนที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ พอมันขึ้นมาบนบกแล้ว เห็นอีกทีก็เป็นร่างนี้แล้วครับ เหมือนมันจะปรับสภาพตัวเองให้อยู่ทั้ง ในน้ำแล้วก็บนบกได้ ก็ รายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวไปรับชม ในหนังเลยนะครับ จาก ที่ผมดูแล้วก็ การลงรายละเอียดนี่สวยมากเลย สีแบบ ใกล้เคียงในหนังมากอะแล้วก็คือ หน้าตามันน่ากลัวมากเลยแบบในหนังเลย เป็นก็อดซิลล่าที่ เด็กๆกลัว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบกันครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า ก็อดซิลล่าปี 2016 ร่าง 2 นั่นเองครับ หางมันยาวมาก อย่างที่เราได้ดูไปใน HG Series Shin Godzilla ชุดแรกน่ะ ร่างสีหางมันยาวมากเลยนะ แล้วเนี่ยเป็นร่าง 2 หางยาวมากก็คือทุกร่างหางมันยาวหมดตัวนี้เอาง่ายๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยครับ ครับ ตัวต่อมาก็เป็นเจ้าก็อดซิลล่าปี 2016 ร่าง 3 นั่นเองนะครับ ก็สีก็จะเปลี่ยนสีออกไปโทนสีแดงครับ คือร่างนี้นี่จะแบบ ดูสยองขึ้นมาอีกเลย เพราะว่าสีในโทนสีแดงออกสีแบบ สีเลือดน่ะ คล้ายๆสีเลือดหมูก็ได้ แต่สีมันถูกออกแบบมาให้น่ากลัวมาก อย่างที่ผมบอก เป็นก็อดซิลล่าที่เด็กๆกลัว ปกติเด็กๆจะชอบแบบ ก็อดซิลล่านะ แบบน่ารักเท่นะ แต่พอเด็กๆฟังคอมเมนต์จากเด็กๆเกี่ยวกับก็อดซิลล่าตัวนี้แล้วแบบ เด็กๆกลัว รายละเอียดทำออกมาได้สวยดีนะ เป็นท่านี้น่าจะเป็นท่าที่ ฉากในหนังตอนมันกลายเป็นสภาวะขั้น2เลยเนี่ย ใช่เลยท่าเนี้ย คล้ายๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดโดยรอบกันนะครับ ครับ และนี่ก็คือรายละเอียดโดยรอบของเจ้าก็อดซิลล่าปี 2016 ร่าง 3 นั่นเองนะครับ หางยาวจริงๆ อย่างที่ผมบอก ดีไซน์ออกมาได้แบบดีมากเลยทีเดียว รายละเอียดต่างๆ การลง สีลงรายละเอียด โอเคเลยครับ ผ่าน ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Godzilla 2016 เป็นร่างขั้นที่ 4 นั่นเองนะครับ เป็นร่างสุดท้ายเลยครับ ก็ จะเป็นตอนพ่นไฟนะ ตอนนี้ตอนใช้ Atomic Breath ก็คือ เนี่ยมันจะมี ปากล่างมาให้เปลี่ยน พอเจ้าตัวเนี้ย เวลา ปล่อยลำแสงเนี่ยปากมันจะกางออกแบบนี้เนี่ย ก็เลยมีปากล่างมาให้เปลี่ยน เรามาดูรายละเอียดกันครับ ตรงคีบหลังเนี่ยจะเป็น เคลียร์ใสๆสีม่วง แล้วก็ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตรงปลายหางก็จะเป็นเคลียร์ใสๆสีม่วงเช่นกันนะครับ เห็นไหมใสมากเลย จะเป็นแบบนี้ การลงรายละเอียดนี่ใช้ได้เลย ผ่าน น่ากลัวนะเวลาพ่นไฟเนี่ย ตอนดูในหนังแรกๆนี่โอ้โหแบบเฮ้ย มัน ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ มันอ้าปาก โหแล้วแบบเพิ่งเคยเห็นก็อดซิลล่าที่แบบ ปากข้างล่าง ฉีกออกเป็นสองแฉกอะ แล้วปล่อยลำแสงด้วย แล้วคือลำแสงมันไม่ได้ออกจากปากธรรมดานะ มันออกจากตรงหางนี้ด้วย คือตรงหางเนี่ย กาชาปองเขาทำออกมาไม่ค่อยละเอียดนะ จริงๆตรงหางมันจะมีปากด้วยเนี่ย คล้ายๆปาก ปล่อยลำแสงยิงลำแสงออกมา แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นตรงหลัง ตรงแผงหลังเนี่ย ยิงลำแสงออกมา เรียกได้ว่ารอบด้านเลยอะ คือเครื่องบินนี่ร่วงหมด เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ใส่ปากล่างนะครับ ก็แน่นอน ตัวไหนที่มีชิ้นส่วนให้เปลี่ยนนี่ผมเก็บ2ตัว เช่นเคย พอใส่ปากล่างมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปชม รายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Godzilla ปี 2016 ร่าง 4 ตอนที่กำลังพ่นไฟนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า Godzilla เวอร์ชันนี้นี่ เน้นที่หางจริงๆ หางนี่ยาว เป็น Godzilla ที่หางยาวที่สุดในบรรดา Godzilla แล้วนะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยมาก โดยเฉพาะตรง แผงหลังกับตรงปลายหางเนี่ยเป็น clear ใสๆ สวยมากเลยครับ โอเคครับ ครับ และนี่ก็คือ HG Series Shin Godzilla 2 นั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดที่ 2 ของเจ้า Shin Godzilla เนี่ยนะครับ ก็ฝากผลงาน ชุดต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จนกว่าจะพบกันใหม่